Bear and Breakfast จากการที่คนรีวิวทำงานสายออกแบบ พวกเกมต่างๆที่เกี่ยวกับการออกแบบภายใน ออกแบบอาคารหรือวางผังเมือง มันกลายเป็นให้ความรู้สึกว่าเรากำลังเล่นเกมหรือทำงานอยู่กันแน่ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ Bear and Breakfast น่าจะเป็นเกมไม่กี่เกมที่ทำลายความรู้สึกของการออกแบบ การจัดการที่มันฉีกความรู้สึกไม่ให้เหมือนกำลังทำงานได้ และก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายระหว่างการเล่นมากๆ Bear and Breakfast เป็นเกมที่เราจะได้ทำ บี แอนด์ บี โรงแรมที่พักอาศัยเล็กๆ ที่มีบริการอาหารเช้าให้ โดยเกมจะให้เราได้ออกแบบพื้นที่จัดวาง layout ห้องต่างๆในอาคาร จนไปถึงการบริหารแบบย่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าที่มาพักได้พึงพอใจ และก็ให้คะแนนรีวิวเราดีๆ ตัวเกมจะมีการขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องแบบเบาสมอง เราจะได้รับบทเป็นแฮงค์หมีทั่วไปภายในป่า ที่อยากจะให้ป่ากลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง โดยการซ่อมแซมก่อสร้างที่พักอาศัยที่เป็นซาก เพื่อที่จะดึงดูดผู้คนให้กลับมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย เกมจะค่อยๆเปิดพื้นที่ไปเรื่อยๆตาม quest เนื้อเรื่องของตัวละคร และจากความสำเร็จของพื้นที่ บี แอนด์ บี ที่เราบริหารอยู่ โดยในพื้นที่ที่ปลดล็อกก็จะมี บี แอนด์ บี กับสิ่งท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็น บี แอนด์ บี ที่เราต้องเตรียมห้องอาหาร ห้องครัว ห้องน้ำ หรือห้องอื่นๆที่ตอบรับความต้องการของลูกค้าในพื้นที่นั้นๆ การก่อสร้างภายในเกมจะต้องการพวกวัตถุดิบที่เราสามารถหาได้ตามพื้นที่ต่างๆ เช่นในป่าหรือที่ทิ้งขยะ โดยพวกวัตถุดิบพวกนี้จะทำการรีเซ็ตทุกครั้งเมื่อข้ามวัน ทำให้เราเก็บวัตถุได้ตลอด ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของให้ไปก่อสร้างอาคารหรือสร้างเฟอร์นิเจอร์ นอกจากนี้เกมยังมีการซื้อขายพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งโดยใช้หน่วยเงินเป็นพวกเศษขยะ เศษอาหารที่เก็บได้จากมนุษย์ที่มาพักอาศัยใน บี แอนด์ บี ตลกร้ายมากๆ แล้วนำขยะพวกนั้นไปแลกกับเฟอร์นิเจอร์เก่าๆจากแรคคูน เจ้าพ่อสิ่งของจากกองขยะภายในเกม ส่วนของการทำอาหารก็อาจจะเป็นอีกส่วนที่หลายๆคนอาจจะ enjoy ไปกับมัน เราจะได้เก็บวัตถุดิบภายในเกมเพื่อมาปรุงเป็นอาหารที่หลากหลาย ยิ่งครัวเราไฮโซแค่ไหน เราก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายมากขึ้น ยิ่งอาหารเราไฮโซแค่ไหน พวกแขกก็จะ happy กับเรามากขึ้น มาถึงตรงนี้หากใครที่คิดว่าอืมทำไมเกมมันดู micro management จังนะ ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะเรายังมีเพื่อนๆสัตว์ป่าทั้งหลายที่เราสามารถจ้างมาผ่อนปลนภาระในเกมให้ไม่ต้องวุ่นวายมาก โดยเราสามารถจะจ้างงานเพื่อนสัตว์ป่าพวกนี้ได้หลังจากการทำ quest สั้นๆ หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องมาคอยเหนื่อยเรื่องเช็คอุณหภูมิ คอยลงชื่อคนเข้าพัก หรือทำอาหารหรืออะไรต่อไป แต่ถ้าใครยังอยากทำอาหารยังอยากจะเลือกคนเข้าพักเองเพื่อให้ได้ตรงจริตกับที่พัก และได้คะแนนรีวิวเยอะๆก็ยังสามารถทำได้ แค่กดปิดฟังก์ชันจ้างงานนี้ออก มันก็เป็นความยืดหยุ่นของเกมที่สามารถปรับได้ตามความต้องการ ช่วงไหนเงินน้อยเริ่มกรอบ ก็เลิกจ้างงานไอ้พวกนี้ซะ แล้วลุยเอง เพื่อที่เราจะได้เก็บเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ช่วงไหนอยากออกเก็บของทำ quest ขี้เกียจดูแลที่พัก ก็กดจ้างพวกนี้มาช่วยซะ สบายใจไม่ต้องกังวล กราฟิกของเกมเป็นลักษณะของการ์ตูนที่ภาพรวมดูดีมากๆ ทั้งการเคลื่อนไหว ทั้งรายละเอียด ทั้งบรรยากาศ โดยแต่ละส่วนพื้นที่มันจะมีสภาพแวดล้อมที่ dynamic เปลี่ยนไปตามวันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝนตก หิมะ พายุ ลม หรืออะไรก็แล้วแต่ ภาพการนำเสนอของ Bear and Breakfast มันดูดีจริงๆ ต้องยกให้เลย ส่วนตัวละครทั้งหลายในเกม ทั้งตัวละครหลักและตัวละครที่มาพักอาศัย ก็ออกแบบได้ดี น่ารัก จะมีก็แต่เสียดายที่ไอ้พวกตัวละครน่ารักน่ารักที่เป็นตัวหลักบางตัวเนี่ย บทบาทมันน้อยไปหน่อย มาดูข้อเสียของ Bear and Breakfast กันบ้าง อย่างแรกก็คือเรื่องของ progression ภายในเกม การปลดล็อกเซต blueprint ของห้องต่างๆ และการปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ มันจะถูกซ่อนอยู่ในเนื้อหาของ side quest จากตัวละครที่โคตรหลากหลาย โดยที่เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเราเนี่ยต้องไปทำอันไหน มันจะมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย อยากได้ชุด Kitchen Level สอง เพื่อทำอาหาร มันจะปลดล็อกได้ยังไงเนี่ย หรือ เอ๊ะ ให้ Quest Bedroom Level สาม แต่ยังไม่มี Blueprint จะต้องไปหาจากไหนกันนะ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อเสียอีกข้อก็คือเรื่องความสมดุลในแง่วัตถุดิบต่างๆ ที่บางอย่างมันก็มีล้นจนไม่รู้จะล้นยังไง ส่วนบางอย่างเนี่ยก็ดูจะหาได้น้อยเกินไป อาจจะเป็นเพราะการเก็บของเป็นระบบสุ่ม เห็นกองของอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ก็เก็บขึ้นมา แล้วก็ต้องวัดดวงว่าจะได้อะไรบ้าง ยัง balance ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ซึ่งทีมงานก็ได้รับรู้แล้วก็รออัปเดตในอนาคต พูดกันตรงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่รุนแรงอะไร เพราะวัตถุดิบในเกมเนี่ยมันไม่ได้ขาดถ้าเราเดินหาจริงๆ แต่มันก็จะมีแบบนิดนึงอะเรื่องสมดุลอย่างที่ว่า ข้อเสียสุดท้ายก็คือพวกอาคารหลายๆอาคารที่เราทำการซ่อมแซมในพื้นที่กลับใช้งานไม่ได้จริง เป็นแค่เพียงอาคารประดับในพื้นที่ ซึ่งตรงนี้ก็น่าเสียดายมาก เพราะอย่างร้านอาหารที่เราซ่อมไป แทนที่เราจะได้ใช้เป็นพื้นที่สร้างความร่ำรวย ก็กลายมาเป็นอาคารโง่ๆที่ถูกตั้งทิ้งไว้หลังซ่อม ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ข้อเสียแต่ออกแนวผิดหวังก็คือเรื่องของบทสนทนา เนื่องจากเกมมันขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่อง บทสนทนาในเกมมันกลับทำได้ในระดับกลางๆแค่นั้นเอง มันมีความน่ารักและความตลกของเนื้อหาในบทสนทนา แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก สิ่งที่มันทำให้ drop สุดๆในเรื่องนี้ก็คือ บทสนทนาที่ยืดยาวจนเกินไป โคตรไม่กระชับ บางทีก็ยืดเยื้อเกินความจำเป็นแทนที่เราจะได้อ่านบทสนทนาน่ารักน่ารักม่วนๆ มันกลับกลายเป็นแบบ เออ จะพูดจบได้หรือยัง มันก็ออกจะผิดหวังหน่อยๆ สรุป Bear and Breakfast เป็นเกมที่ดีอีกหนึ่งเกม ที่เราจะได้ออกแบบบริหารจัดการ ทำ quest หาวัตถุดิบ ภายในบรรยากาศการนำเสนอที่น่ารักตั้งแต่สภาพแวดล้อมยันตัวละคร ในจังหวะที่ relax เบาสมอง ส่วนของข้อเสียในเกมนี้ส่วนตัวก็คิดว่ามัน minor มากๆ ไม่ได้บั่นทอนอะไรของภาพรวมเลย ถ้าเทียบราคากับเนื้อหาของเกมแล้ว ก็เรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนไม่ต้องห่วง และนี่ก็คือรีวิวเกม Bear and Breakfast จาก an0nyme0w Game Review ถ้าคุณมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะสำหรับเนื้อหาการรีวิวและการพากย์ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ โดยการซ่อมแซมก่อสร้างที่พักอาศัยที่เป็นซาก เพื่อที่จะดึงดูดผู้ โดยการซ่อมแซมก่อสร้างที่พักอาศัยที่เป็นซาก เพื่อที่จะดึงดูด